ฤติกรรมใหม่อย่างหนึ่งคือ
เอาเดี๋ยวกระจกมันจิกมันจิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หางมันโดนขาเอ้ยมันโดนคางเขาขอขอโอเค
เขาชอบกัด มีสัตว์ประหลาดจริง
เขาไอ้นี่เราเขา ไปทำงานเพิ่งกลับจากทำงานหรือว่าไปทำธุระหรือไปเรียนมานะครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมกลับบ้านดีๆนะฮะระหว่างทางก็ถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาดูไลฟ์พวกเรานะครับฝากช่วยแชร์ไลฟ์และกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วย
ชอบโดนกัด พ่อเขาบอกอย่าลืมขยายไซส์ซอยเขา
วันนี้เขาลองเอาหวีหวีหมัดหวีดูไม่มีละหวีแบบ
อันนี้เขารู้แล้ว ช่วงนี้พี่ยูก็พยายามสอนน้องเพราะว่าน้องชอบดื้อน้องชอบแย่งข้าวคนอื่น แล้วเราก็ไม่รู้จักน้องเราก็สอนเขา
เปลี่ยนท่า
แต่พ่อหนูชมเขาไม่ขาดปากเลยว่าเขาเป็นแมวแบบแมวที่เหมือน แบบแมวเหมือนแมวฝึกอะเหมือนเขาฉลาดมากแล้วเขาก็อ้อนมากแล้วก็นิ่ง แต่พี่ยูก็บอกว่าแมวเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อย่ากลัวดิฉันนะ
ไม่กดมันยืดมันยืดมันยืด
เอานะ
อายุไม่เอาหน้าตัวเองเข้ามาเหรอ
ไม่เป็นไรให้อยู่กับมารี
ไม่อยู่ก็ขยับกล้องไปสิมันจะได้เห็นเป๊ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาอยู่ได้เขาอยากให้อยู่กับมารี
เริ่มย้อยแล้ว อากาศดีไหมครับเชียงใหม่อากาศดีครับผมดีมากๆเลยตอนเช้านี่สิบสี่องศาสิบสี่องศา
น้องมาไลฟ์ด้วย
ตอนเที่ยงก็อาจจะมีร้อนๆบ้าง
จังหวะมาไลฟ์ของมารีคือมานอน
ให้เราด้วยนะจะแสนไลค์แล้วทุกคนไปครับครึ่งทางแล้วมาครับมาครับเอาให้ได้สักสี่แสนห้าแสนไลค์นะครับแต่แมวเหมียวใช่ครับน้องก็หลับโชว์นะครับ น่ารักทั้งเจ้าของ ทางน้องเหมียวขอบคุณมากครับผม นี่แหละครับวันๆของพี่กับมาลีก็ เดี๋ยวตื่นแล้วเดี๋ยวจะไปหากินกันนะครับ
น้องชอบทำเสียง
นี่คุณกระโหลก
อย่าบีบน้องอย่างนั้น
เอาหน้าพิงกับเก้าอี้ พิงหน้าไปกับเก้าอี้เออ
เอามือพาดหน้า
ใช่เมียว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 
หนูก็งงว่าทำไมเขาเป็นแบบ น้องจะแตก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องก็ถ่ายรูปทำอยู่ที่ทำงานที่กทมยาวใช่ไหมก็ยาวอยู่ครับน่าจะถึงสิ้นเดือนแน่นอนเรามีธุระเยอะอยู่ มาช็อปกันนะครับจริงๆไม่ได้ลดแค่ลิปนะครับทุกตัวก็ลดนะครับอย่างตัวชาขาวก็ซื้อแล้วก็แถมลิปเหมือนกันนะครับกาแฟนะครับก็เดี๋ยวใช้คูปองก็ลดตอนนี้จริงๆคูปองที่เรามีอยู่นะครับก็คือสองร้อยลดยี่สิบนะครับซื้อกาแฟเก็บสินค้านะครับใส่ในตะกร้าไว้ก่อนนะครับทุกคนเก็บสินค้ากดสินค้าใส่ในตะกร้าไว้ก่อนนะครับ <laughs> กดสินค้าใส่พี่เขาถามว่าหลับจริงเหรอคะหลับจริงครับอันนี้
หลับจริง
ตัวกดกันนะครับมาเลยครับมาเลยครับหนึ่งแถมหนึ่งนะปกติสี่ร้อยเก้าสิบนะครับวันนี้เหลือเพียงสองร้อยสี่สิบห้าเท่านั้นแต่ถ้าเก็บคูปองลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคโอเคโอเค เก็บคูปองลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเหลือเพียงสองร้อยแปดบาทเท่านั้นคุ้มมากๆนะครับทุกคนคุ้มมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถกดในตะกร้าได้เลยนะครับมาใครที่สนใจนะครับสามารถสามารถกดในตะกร้าได้เลยนะครับผมใครที่ที่แวะมาดูมารีนะครับแวะมาดูสินค้าของเราด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสี่นาทีนะครับคูปองส่วนลดเราจะมาแล้วนะครับน้องน้องไม่ชอบข้าวเลย
สุดท้ายละ
หลับไปละ
เราบังคับน้องอ่ะไม่ใช่น้องมาลี
ใช่เราไม่ได้บังคับน้องนะนี่นะครับผมใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้นะครับเก็บคูปองนะฮะอ่าไม่ใช่เก็บคูปองเตรียมตัวเก็บคูปองนะครับแล้วก็ตอนนี้กดสินค้าใส่ในตะกร้าเลยนะครับเตรียมตัวใส่สินค้าใส่ในตะกร้านะครับนี่ลิปของเรานะครับนี่ลิปของเรานะฮะใครที่สนใจนะครับผมกดในตะกร้าได้เลยหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็
เขาว่าน้องไม่ชอบลวงเลย
ขายของหน่อยเร็ว รีบขายของหน่อย ดูหน้ามารีดูหน้ามารีทุกคนดูหน้ามารี อะไรอ่ะ อยากไปแล้วเหรอ อยากไปแล้วเหรอ น้องร้องอื้ออื้ออ่ะ ทุกคนใครที่สนใจนะครับ
เอาขอได้ไหมมาเดี๋ยวอื้อ
อีกหนึ่งนาทีนะครับคูปองมาแล้วนะครับใครสนใจตัวไหนนะครับกดสินค้าใส่ตะกร้ารอไว้เลยนะครับอีกหนึ่งนาทีคูปองมาแล้วอีกหนึ่งนาทีมาแล้วมารีบอกพี่ทุกคนเร็ว กดสินค้าใส่ตะกร้าเร็วน้องปวดฉี่เหรอไปฉี่ก่อนนะ ไปฉี่ไป